ข้อแนะนำในการเปิดเผยข้อมูลสาธารณะ ในส่วนข้อมูลพื้นฐานของหน่วยงาน ข้อมูลพื้นฐานบนเว็บไซต์ของหน่วยงาน ควรแสดงข้อมูลที่สำคัญอย่างน้อยได้แก่ หนึ่ง โครงสร้างองค์กร สอง ข้อมูลผู้บริหาร สาม อำนาจหน้าที่ สี่ แผนยุทธศาสตร์หรือแผนพัฒนาหน่วยงาน ห้า ข้อมูลการติดต่อ หก กฎหมายที่เกี่ยวข้อง เจ็ด ข่าวประชาสัมพันธ์ แปด คิว แอนด์ เอ และ เก้า Social Network หนึ่ง การเปิดเผยข้อมูลโครงสร้างองค์กร ควรแสดงโครงสร้างการแบ่งส่วนราชการหรือส่วนงานต่างๆ ภายในประกอบด้วยตำแหน่งที่สำคัญของผู้บริหาร และเรียงตามลำดับสายการบังคับบัญชา ลักษณะเป็นแผนผัง แสดงถึงภารกิจ หน้าที่ และอำนาจการบังคับบัญชาในหน่วยงาน สอง การเปิดเผยข้อมูลผู้บริหาร ควรแสดงข้อมูลผู้บริหารสูงสุด หรือหัวหน้าส่วนราชการ ในตำแหน่งที่สำคัญของหน่วยงาน โดยประกอบด้วย ชื่อ นามสกุล ตำแหน่ง รูปถ่าย และช่องทางการติดต่อกับผู้บริหารแต่ละคนได้โดยตรง ที่สำคัญควรปรับปรุงข้อมูลให้เป็นปัจจุบันด้วย สาม การเปิดเผยข้อมูลอำนาจหน้าที่หน่วยงาน ควรแสดงข้อมูลภารกิจและอำนาจหน้าที่ของหน่วยงานตามที่กฎหมาย ระเบียบข้อบังคับต่างๆ บัญญัติ เพื่อให้ประชาชนได้ทราบถึงขอบเขตของอำนาจหน้าที่และการดำเนินงานของหน่วยงาน สี่ การเปิดเผยแผนยุทธศาสตร์หรือแผนพัฒนาหน่วยงาน ควรแสดงแผนการดำเนินงานของหน่วยงานที่มีระยะมากกว่า หนึ่ง ปีขึ้นไป ประกอบด้วย ยุทธศาสตร์ เป้าหมายหรือตัวชี้วัด และมีระยะเวลาบังคับในปีปัจจุบันด้วย เพื่อให้ประชาชนได้ทราบแนวทางการพัฒนาเป้าหมายการดำเนินงานของหน่วยงานในอนาคต ห้า การเปิดเผยข้อมูลการติดต่อหน่วยงาน ควรแสดงช่องทางการติดต่อหน่วยงาน อย่างน้อยต้องประกอบไปด้วย ห้า องค์ประกอบ ได้แก่ ที่อยู่ทางไปรษณีย์ หมายเลขโทรศัพท์ หมายเลขโทรสาร อีเมลหน่วยงาน และแผนที่ที่ระบุที่ตั้งของหน่วยงาน เพื่อให้ประชาชนค้นหาได้ง่ายในการติดต่อหน่วยงาน หก การเปิดเผยกฎหมายที่เกี่ยวข้องในการดำเนินงาน ควรแสดงกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวกับการดำเนินงาน หรือการปฏิบัติงานของหน่วยงาน เพื่อให้ประชาชนได้ทราบถึงเนื้อหาและขอบเขตของกฎหมายที่หน่วยงานนำมาใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ เจ็ด ข่าวประชาสัมพันธ์ควรแสดงข้อมูลข่าวสารต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานตามภารกิจอำนาจหน้าที่ของหน่วยงานหรือของผู้บริหาร โดยข่าวสารที่เผยแพร่ต้องเป็นปัจจุบันและทันเหตุการณ์ แปด คิว แอนด์ เอ คิว แอนด์ เอ ย่อมาจาก Question and Answer หรือถามตอบ เป็นช่องทางที่ผู้รับบริการสามารถสอบถามข้อมูลต่างๆได้ และสามารถสื่อสารให้คำตอบ หรือตอบโต้กันได้ผ่านเว็บไซต์ได้ทันที แบบ Two-way Communication ซึ่งมีลักษณะเป็นเว็บบอร์ด กระดานข้อความ กล่องข้อความถามตอบ หน่วยงานควรจัดให้มีบุคลากรรับผิดชอบในการตอบข้อคำถามด้วยความรวดเร็ว สม่ำเสมอ และพึงระวังไม่ให้มีการโฆษณาขายสินค้า หรือมีการโพสต์ข้อความ หรือตั้งกระทู้ที่ไม่เหมาะสมด้วย เก้า Social Network ในปัจจุบัน Social Network เป็นช่องทางหนึ่งที่ประชาชนนิยมใช้งานอย่างมาก หน่วยงานของรัฐสามารถใช้ช่องทางเหล่านี้ดำเนินการเพื่อเข้าถึงกลุ่มผู้รับบริการ โดยควรเชื่อมโยงเครือข่ายสังคมออนไลน์ของหน่วยงาน เช่น Facebook Twitter หรือ Instagram ไลน์ ไปที่หน้าเว็บไซต์ของหน่วยงาน เพื่อแสดงบัญชีโซเชียลเน็ตเวิร์กทางการของหน่วยงาน สร้างความเชื่อถือ รวมทั้งเป็นการเพิ่มช่องทางการติดต่อสื่อสารที่หลากหลายในการให้บริการและสื่อสารกับประชาชนด้วยความรวดเร็ว